มาครับ ขอเริ่มด้วยการเกริ่นนำนะครับ ว่าคนเราทุกคนครับเกือบทุกคน สามารถที่จะประสบความสำเร็จด้วย ธรรมชาติ 2 ข้อ ข้อแรกก็คือขอแค่คนเราเนี่ยตั้งใจจริง แล้วไปลงมือทำจริงอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 2 ก็คือไปสร้างสรรค์ไปทำอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมา แล้วทำอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีผลตามมา มันเป็นลักษณะของการก่อตัวขึ้นมา ต่อไปครับ เป็นการเข้าประเด็นเลย คนเราทำอะไรได้หลายอย่างครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากทำแล้วผมคิดว่าถ้าไปทำขึ้นมาได้ จะนำไปสู่การพัฒนาจิตใจของแต่ละคน พัฒนาคุณสมบัติ พลังดีขุมพลังดี เติมของดีให้กับตนเอง นำไปสู่การพัฒนาทีม พัฒนาครอบครัวให้ดีจริงๆ จากนั้นครับจะนำไปสู่การพัฒนาหน่วยงานชุมชนสังคม ประเทศไทย รวมถึงโลกใบนี้ ให้ทยอยดีถึงดียิ่งยิ่งขึ้น สิ่งที่ผมจะสร้างนั้นและทำขึ้นมานั้น ด้วยความตั้งใจเนี่ยตามบรรทัดล่างเลยนะครับ เกมสร้างคน เกมสร้างคนคืออะไรครับ ต่อไปจะเป็นการยกตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เกริ่นนำแล้ว บอกแล้วว่าผมกำลังจะสร้างสิ่งที่ถ้าไปทำแล้วเนี่ย จะเป็นการพัฒนาจิตใจของคน พัฒนาจิตใจของผมเอง คุณสมบัติของผมเอง รวมถึงแต่ละคนด้วย นำไปสู่การพัฒนาทีม พัฒนาครอบครัวที่ดี พัฒนาหน่วยงานชุมชนสังคม ประเทศไทยก็ดีขึ้น โลกก็ดีขึ้น ทยอย เข้าถึงสิ่งดีๆยิ่งขึ้นตามลำดับ ผมทั้งเกริ่นนำและเข้าประเด็นมาแล้ว จากนั้นครับผมจะอธิบายพอประมาณนะครับ ย้อนกลับไปที่บอกว่าคนเราครับขอเพียงตั้งใจจริงแล้วไปทำอย่างต่อเนื่อง อยากให้ลองพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ไปลองตั้งใจทำอะไรจริงสักอย่างหนึ่ง แล้วลองทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราจะเกิดการเรียนรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความใส่ใจและคุณสมบัติของการเอาจริงนะครับ อยากให้เป็นการเอาดีจริงด้วย ก็คือทำให้มันดียิ่งขึ้นนั่นแหละ ด้วยตัวท่านเองครับ ทั้งใส่ใจและเอาดีจริงยิ่งขึ้น เรียนรู้พร้อมมีความสามารถยิ่งยิ่งขึ้น มีตัวเลือกที่ดี มีโอกาสที่ดีผ่านเข้ามาในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น จากการที่เราตั้งใจจะไปทำจะไปสร้างอะไรสักอย่าง ด้วยตัวเราเองเพื่อตัวเราเอง จากนั้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ที่ทำเนี่ย มันจะมีผลต่อเนื่องตามมา มันจะมีการก่อตัวนะครับ นึกภาพครับ ต้นตอของบริษัทโค้กซึ่งเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่มากคืออะไร ต้นตอและพัฒนาการตามลำดับของโตโยต้ารถยนต์โตโยต้านะครับ ของศาสนาต่างๆ เป็นยังไงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคนสร้างมันขึ้นมาได้หมด ผมพูดอธิบายตรงนี้เพื่ออะไรครับ เกมสร้างคนนะครับ ที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้เนี่ย ผมตั้งใจจะสร้างมันจริงๆ ผมทำมันคนเดียวมันสำเร็จได้ยาก หรือมันอาจจะง่ายก็ได้ แต่ผมก็เริ่มต้นแล้วนะ แต่การที่มีคนมีพวกเราเนี่ย บางคนที่สนใจ มาช่วยกันทำเนี่ยมันก็ง่ายกว่า ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลข8นี้นะครับชื่อประมาณนี้แหละ ไปทุกวันครับ แล้ววิดีโอหมายเลข9ผมจะบอกว่าการทำการบ้าน4536ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้เนี่ย คืออะไร ทั้งหมดครับถ้าบอกว่าคนเราไปทำอยู่แค่ไม่กี่อย่างแล้วจะเจอสิ่งดีๆได้แน่นอน ตามหมายเลข1ของหน้าจอนี้เลยนะครับ1ที่เป็นอาราบิกที่เป็นตัวโตๆนะครับ ทุกคนครับสามารถที่จะไปพัฒนา ไปจดว่าเจตนาที่แท้จริงของเราคืออะไรความอยากความต้องการของเราคืออะไรแปลงมาเป็นความฝันแปลงมาเป็นเจตนาความตั้งใจตั้งมั่น แล้วไปแอคหรือแสดงออกอย่างต่อเนื่องฉลาดหาตัวช่วยหาปัจจัยเสริมสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ย มาร่วมด้วยนะครับคนเราจะเจอสิ่งต่างๆด้วยตนเองอย่างผมนะครับผมไปเจอวิดีโอหนึ่งนะครับถ้าญาติอยากจะไปดูนะครับก็คือ ทำ11ข้อเว้นวรรค5ปี เว้นวรรค ขอบคุณตนเองนะครับผมว่าเจอแน่นอนวิดีโอนี้นะครับจากนั้นครับผมไปเจอของช่อง Library Atomic Habit สร้างนิสัยที่ดีเนี่ยพัฒนานิสัยจากจุดเล็กๆ Atomic มันเล็กนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เราไป พยายาม ตั้งใจแสดงออกอย่างจริงจังคือผมเห็นนั่นแหละว่าขอแค่คนเราครับไปพัฒนาจิตใจของตนให้ดีทำทีมไปทำครอบครัวของตนให้ดีมันดีไม่ได้ในวันแรกหรอกแต่การที่เราใส่ใจจะให้ดี ถ้ามันเป็นทีมเป็นครอบครัวแล้วมันก็ต้องใส่ใจร่วมกันใช่ไหมครับแต่อันดับแรกเนี่ยใส่ใจใจของตนตัวของตนสิ่งต่างๆรอบตัวของตนให้ดีก่อน แล้วเมื่อมีโอกาสก็จะไปทำทีมทำครอบครัว ของเราให้ดีนะครับ หน่วยงานชุมชนสังคมไทยโลกให้ดีผมไม่บอกว่าผมตั้งใจจะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นคนเดียวมันดีไม่ได้หรอกนะครับผมถึงได้กราบขอร้องเผื่อฟุกด้วยนะครับเผื่อฟุกว่า ตัวท่านที่มาฟังวิดีโอนี้จะเป็นอีกหนึ่งท่าน ที่บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ ไปบ่อยๆตลอด มันจะเพิ่มโอกาสให้ตัวผมเนี่ยได้เจอใครที่จะมาร่วมกันในเรื่องของเกมสร้างคนพูดมาถึงตรงนี้นะครับเกมสร้างคนคืออะไรครับเกมสร้างคนยกตัวอย่างง่ายๆครับมีศูนย์ฝึกหัดครับเด็กชายคริสเตียโนโรนัลโดอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับเขาเข้าไปศูนย์ฝึกหัดเข้าไปเตะฟุตบอลจริงๆนะครับฟุตบอลสร้างคริสเตียโนโรนัลโดขึ้นมาเด็กหญิงลิซ่าแบล็คพิงค์เธอชอบการร้องการเต้นมากๆมีศูนย์ฝึกหัดจากเกาหลีมาคัดตัวเธอได้ไปนะครับ กระบวนการที่สร้างลิซ่าแบล็คพิงค์ขึ้นมาอาจารย์คนหนึ่งครับถ้าจำไม่ผิดน่าชื่ออาจารย์เกลิก ที่อยู่ของท่านน่าจะเป็นที่จังหวัดปราจีนบุรีในการที่ท่านเนี่ย สร้างสวนป่าแบบที่ให้รายได้ แบบ เยอะพอสมควรนะครับรายได้เลี้ยงชีวิตตนเองได้มีอาหารการกินในสวนป่าแห่งนั้นท่านบอกว่าคนที่อยากจะ เรียนรู้องค์ความรู้ของท่านเนี่ย มาทำงานเลยมาอยู่เลยอยู่แล้ว6เดือนปีหนึ่ง3เดือนนะครับ ก็จะได้องค์ความรู้ติดตัวไปอย่างแน่นอนนี่แหละครับคือเกมเนี่ยผมใส่เครื่องหมายคำถามคือมันคือเกมคือกิจกรรมคือการงาน รวมถึงอาชีพด้วยเราสร้างบริษัทดีๆมาเราออกแบบบริษัทให้เหมาะสมคนเข้ามาทำงานบริษัทของเราเนี่ยออกไปเป็นคนที่สำเร็จอย่างแน่นอนมันสร้างคนได้นึกภาพครับ สร้างพื้นที่แห่งหนึ่งขึ้นมามีเขตมีการให้คนเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆผ่านเป็นบูธมีผู้เชี่ยวชาญด้วย ผ่านออกไปปุ๊บเป็นคนเก่งดีใจบุญพร้อมกับมีความสามารถทางด้านการแพทย์ มีความสามารถในการทำงานเป็นทีมได้ดี มีความสามารถในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์มีความสามารถทางด้านการเกษตร เราสร้างขึ้นมาได้แต่ผมมาสร้างขึ้นมาไม่ได้ไงผมก็เลยขอร้อง ให้ญาติบอกข่าวบอกต่อวิดีโอนี้ไปถึงญาติทั่วไทยหน่อยนะครับเผื่อว่าจะไปถึงผู้ใหญ่ใจดีหรือเผื่อจะเป็นท่านเองซึ่งไปลองตามวิดีโอหมายเลขต่างๆข้อเสียคือผมเนี่ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูด แต่คนเราไม่จำเป็นต้องพูดเก่งนี่ครับถูกต้องไหมครับแต่เขาก็คิดออกได้ คนคิดออกได้อาจจะทำเองไม่ได้ทั้งหมด แต่ผมก็จะเริ่มทำมันจริงๆเพราะผมเห็นว่าสิ่งนี้มันดีจริงๆนะครับ อย่างเช่นระบบการศึกษาที่เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ย ได้มาสนุกกับการเล่นซึ่งการเล่นเป็นการเล่นที่ออกแบบอย่างสร้างสรรค์เป็นการพัฒนาสมองพัฒนาระบบประสาทพัฒนาร่างกายพัฒนาทักษะในการเข้าสังคม พัฒนาการท้าทายวิสัยทัศน์ ในการที่จะ สามารถไปเผชิญชีวิตและผ่านอุปสรรคพร้อมกับสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ด้วยคือมีความรู้ความสามารถพร้อมกับมีภูมิคุ้มกันที่ดีภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือเราไม่ตกไปในที่ชั่วได้ง่ายไม่ทำร้ายทั้งตัวเองและผู้อื่นง่ายๆนี่คือข้อมูลทั้งหมด คือตัวอย่างนะครับที่มาประกอบ กับเกมสร้างคนขึ้นมาได้ เราสร้างกิจการขึ้นมาเราสร้างโรงงานขึ้นมาเราสร้างบริษัทขึ้นมารับคนเข้ามาทำงานแล้วคนทำงานนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถที่ดียิ่งขึ้น พร้อมที่จะไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตนเองให้กับทีมของตนให้กับครอบครัวของตนให้กับชุมชนสังคมหน่วยงานแปลว่าอะไรครับแปลว่าร้านสะดวกซื้อที่กระจายไปทั่วเนี่ยสร้างได้ห้างสรรพสินค้าสร้างได้บริษัทโค้กบริษัทโตโยต้าศาสนาลัทธิทางการเมืองสร้างได้ เกมสร้างคนที่ผมเอ่ยไปเนี่ยก็สร้างได้แต่จุดเดียวครับ ที่จะทำให้มันสำเร็จและเกิดขึ้นมาได้จริงๆก็คือการที่ญาติครับกรุณา บอกต่อวิดีโอแนะนำนี้ไปนะครับวิดีโอหมายเลข8นี่แหละไปบ่อยๆตลอดแล้วสิ่งดีๆเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เกมสร้างคนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกต่อวิดีโอหมายเลข9ซึ่งเป็นการเฉลยทั้งหมด ในขั้นต้นนะครับในวันที่ผมเฉลยได้ในเดือนกันยายน 2567 นี้ผมก็จะไม่บอกต่อแต่ผมจะบอกต่อวิดีโอนี้วิดีโอเดียวเพราะว่าผมจริงใจกับทุกคนจริงๆเพราะว่าคนเราครับสามารถไปสร้างสรรค์ ออกแบบเพื่อ ชีวิตเพื่อเวลาชีวิตของเราเองเนี่ยคือที่เราเกิดมาบนโลกเนี่ยเราจะออกแบบไหนก็ได้นะครับซึ่งหัวใจสำคัญของการออกแบบก็คืออะไรครับ 1. การตั้งใจจริงของเรา ไป แล้วเราไปทำอย่างต่อเนื่องมันจะมีทั้งคุณสมบัติของการใส่ใจเอาดีจริงการเรียนรู้นะครับการก่อตัวสิ่งต่างๆขึ้นมาเนี่ย ความรู้ความสามารถคุณสมบัติดีๆเนี่ย มันจะก่อตัวขึ้นมาเองขอเพียงแค่เราหาจุดที่เราจะตั้งใจจริงแล้วเราไปทำอย่างต่อเนื่องจริงทุกคนจะเจอได้เองมันคือการจ้องจะดีได้เองจากนั้นครับ การที่เราไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก่อตัวมันงอกงามเด็กหญิงลิซ่าแบ็คพิงค์ตั้งแต่วันแรกของเธอ ผมว่าเธอคิดไม่ถึงหรอกว่าเธอจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้นเด็กชายคริสเตียโนโรนัลโดบริษัทโตโยต้า ร้านสะดวกซื้อซึ่งกระจายไปทั่วประเทศไทย ไม่คิดหรอกว่ามันจะแบบเติบโตแล้วก็แบบ ยั่งยืนได้ขนาดนี้นะครับ ศาสนา ลัทธิทางการเมืองต่างๆนะครับ แน่นอนบางเรื่องบางอย่าง อาจจะมีคนที่ฝันเกินจริงเหมือนกับผมนะครับเกมสร้างคนเนี่ยผมฝันเกินจริงจริงๆนะครับ ผมทำวิดีโอแล้วมีคนบอกว่าลักษณะว่าบ้า ให้บอกต่อให้ก็ไม่บอกต่อผมใช้มุกถึงขั้นไหนรู้ไหมครับ ในการที่เกมสร้างคนจะนำไปสู่การพัฒนาแบบทยอยพัฒนาดียิ่งขึ้นของใจคนขององค์ประกอบของคนหนึ่งคนความรักความรู้สึกดีการสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีของคนหนึ่งคนของทีมของครอบครัวของหน่วยงานชุมชนสังคม รวมถึงประเทศไทยและโลกซึ่งจะทยอยเข้าถึงคุณค่าและความดีไปตามลำดับเนี่ยท่านไม่ต้องเชื่อผมว่ามันจะเกิดขึ้นผมชื่อดามธีรธรรมมานุษย์ครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมผมบอกถึงขั้นนั้นน่ะว่าไม่ต้องเชื่อผมขอแค่บอกต่อแนะนำวิดีโอหมายเลข8นี้ไป ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นผมก็ต้องรับผิดชอบว่ามาให้ข้อมูลข่าวสารที่มันไม่เป็นจริง มันไม่ดีนะครับก็ผมก็ต้องรับไปถูกไหมล่ะครับ แปลว่าอะไรครับผมกราบขอร้องจริงนะครับ ในการบอกต่อวิดีโอหมายเลข8นี้ไม่ใช่ช่วยผมนะครับแต่เพื่อให้ญาติเนี่ยได้ดูเองเลือกเองอ่ะ คือวิดีโอมันไม่ได้วิดีโอหมายเลข8แค่วิดีโอเดียวไงครับ มันมีวิดีโอหมายเลข1ถึง7ซึ่งผมก็ค้นคว้ามาตามลำดับจากนั้นผมก็มาจัดระเบียบการทำการบ้านใหม่เป็น4 5 3 6เพื่ออะไรครับเพื่อให้ญาติได้เห็นความเป็นไปได้แล้วเอาไปสร้างสรรค์ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ ที่จะ เกิดผลดีกับตัวญาติเองอ่ะเป็นรางวัลชีวิตของญาติเองแต่เราทำคนเดียวมันก็ได้แค่นั้นเรามารวมทีมกันทำง่ายกว่าแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ย มา คือมันเป็นสารตั้งต้นมันเป็นการจุดประกายอ่ะผมไปดู ไอ้วิดีโอหนึ่งโผล่เข้ามา เป็นการหาเสียงของ คุณไอ้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่า โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเพิ่มภาษี 100% สำหรับประเทศ ที่ ทิ้งเงินดอลลาร์นะครับประมาณนั้นผมว่าถ้าใครไปดูข่าวก็เจอนะครับ โอ้โหแปลว่าอะไรครับแปลว่า ระบบการเงินของโลกบางครั้งนี่บางจุด มันเป็นการเอาเปรียบมีบางจุดที่เอาเปรียบอยู่หรือเปล่าแต่สิ่งที่เราจะช่วย ให้คนที่ไม่สามารถอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเนี่ยสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยตัวเองก็คือการพึ่งพาตนเองการพึ่งพาพวกเรากันเองเป็นทีมพวกเรากันเองผมถึงได้ มา ชวนพวกเรามีคำว่าทีมนะครับการสัมผัสทีมที่อบอุ่น น่ารักมีความชัดเจนดีงามยิ่งยิ่งขึ้นแต่ ในเมื่อญาติไม่ฟังผมก็เลยมาเสนอว่าเราจะหาแบบไหนดีอ๋อ คนเราเนี่ยด้วยธรรมชาติเราสามารถไปสร้างสรรค์ได้แล้วมันมีการก่อตัวงอกงามไปตามลำดับการเอาดีจริงการใส่ใจนะครับ การเข้าถึงคุณค่าการเรียนรู้ มีความสามารถมีนิสัยที่ดีนะครับ เราสามารถไปสร้างได้โดยที่มันไม่ต้องเริ่มต้นใช้เงินสักบาทแต่การไปสร้างคนเดียวเนี่ยบางครั้งเราอยู่ท่ามกลางคนที่หาว่าเราบ้า ขาดความใส่ใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันอาจจะยากผมก็เลยบอกว่า ผมจะสร้างแล้ว ตั้งชื่อมันให้ง่ายที่สุดก็คือเกมสร้างคนแล้วอธิบายมาพอประมาณแล้ว ผมบอกว่าไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แต่จุดเดียวสำคัญก็คือขอให้บอกต่อในกรณีที่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงผมก็ต้องรับไปด้วยความจริงใจจริงด้วยการเห็นช่องทางจริงว่าคนที่จะอยู่รอดแน่นอนครับอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบมีเงินเยอะมีอำนาจเยอะมีวิธีการเยอะมี AI มีอาวุธนะครับก็ จะอยู่รอดได้ในยุคต่อๆไปนี้อย่างแน่นอนมันการันตีอยู่แล้วแต่มันมีความเสี่ยงสำหรับคนที่มีเงินน้อยมีความรู้ความสามารถน้อยอย่างผมมีอำนาจน้อยอย่างผมเนี่ยผมก็เลยหาพวกครับเล่นง่ายๆครับหาพวกเรามารวมทีมกันทำมาหากินพร้อมกับเปิดโอกาส ให้กับผู้คนที่จะสมัครใจ เดินผ่านเข้ามาเพื่ออะไรครับเพื่อมาเข้าสู่กิจกรรมการงาน เกมชีวิตละครชีวิตร่วมกันที่เราเข้ามาแล้วยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับก็ฝากญาติทุกคนว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือ ขอความกรุณาครับให้ผมรับไปก็ได้ครับ อยากจะเปิดโอกาสให้ญาติได้ดูเองเลือกเองครับด้วยการบอกต่อวิดีโอนี้ไปยืนยันตามนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ